สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็น EP ที่ 202 แล้วครับพี่น้องนี่แหละครับ มื้อนี้ห้อยก้อยได้ของใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อเบิ่งความใหญ่ความอ่างครับพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าไปถามห้อยก้อยนะครับว่าควายตัวนี้ท้องบ่ครับสูงเท่าไหร่นะครับเนาะ แล้วก็ FC ทางใดแน่ครับที่เอาควายไปนะครับเนาะเดี๋ยวครับนี่ครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวชัดๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งความงามครับพี่น้องโอ้ผมก็ว่ามันสุดจัดปรัดบอกครับตัวนี้ครับ นี่ครับเอา เบิ่งที่เด็ดก่อนห้อยก้อยมื้อนี้ เอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะห้อยก้อยบ้านน้ำบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เอาห้อย
ขอบคุณคุณพ่อทางอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่มาปิดควายผูรอให้ค่ะ
มาปิดหน้าคอกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็พร้อมจัดทรงเรียบร้อยนะครับเนาะเอา
ค่ะ
บัดนี้ควายแม่นี่สูงเท่าไหร่ห้อยก้อยนี่ครับ
สูง145ค่ะ
สูง145เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สถานะบนท้องบ่ครับนี่
ท้อง6 เดือนค่ะ
ท้องก็พอได้ห้อยก้อยนี่ครับ
พ่อก็พอเงินดีค่ะ
ท้องก็พอเงินดีนะครับเด้อนี่ครับโอ้เจ้าเงินดีนะครับพี่น้องนี่ครับ เจ้าเงินดีโอ้ได้แชมป์หลายถ้วยตัวนี้ครับพี่น้องนี่ครับเจ้าเงินดีนะครับ นี่ครับเจ้าเงินดีครับพี่น้องจ่ายลูกมาหลายตัวแล้วครับนี่ครับ ผสมวันที่1 พฤษภาคม 2566น้องหอยก้อยเนาะกำหนดคลอดกับวันที่15 พฤษภาคม 2567 ครับพี่น้องนี่แหละครับเจ้าเงินดีครับพี่น้องนี่ครับไปว่าเห็นหน้าตาเจ้าเงินดีนะครับเด้อนี่ครับ ท้องใน6 เดือนนะเด้อพี่น้องนี่ครับเจ้าเงินดีครับพี่น้อง ครับเจ้าเงินดีครับ โอ้งามเด้อพี่น้องเจ้าเงินดีตัวนี้ครับท้องใน6 เดือนแล้วห้อยก้อย
6 เดือนค่ะ
ท้องใน6 เดือนแล้วนะครับเนาะ วันนี้มาเปิดแบงค์จากตัวห้อยก้อยมื้อนี้
มีสองตัวค่ะ
โอ้มี2ตัวนะครับเนาะแต่ว่าตัวแรกแหกมันนี่คือควายแม่ท้องเนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สูง145 บวกเนาะครับห้อยก้อยเนาะท้องใน6
จ้ะ
เดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
จ้ะ
เบิ่งความงามพี่น้องเบิ่งความงามมันครับพี่น้องป๊าด สุดจัดประดับเลยครับพี่น้องสูง145บวกนะครับตัวนี้ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งกีบเล็บพี่น้องบัดนี้เบิ่งความอ่างก่อนพี่น้องครับสุดจัดประดับบอกเลยครับตัวนี้ครับโดยเฉพาะยามมึงรอบตัวชัดเด้อพี่น้องเด้อ ความงามครับพี่น้องเบิ่งถ่ายในห้อยก้อยป๊าด ถ่ายบักสมโอตัดได้ห้อยก้อยตัวนี้นะครับเนาะเบิ่งถ่ายไงเด้อครับตัวนี้ถ่ายเปิดกว้างสวยเด้อครับ ครับ ถ่ายไงๆครับพี่น้องป๊าดไงดีครับกล้วยแม่นี่ครับเอา บอกอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนมาในห้อยก้อยป๊าด
ตาแต้ม
ตาแต้มเนาะครับเนาะแก้มจำบ่ห้อยก้อย
จ้ำ
แก้มจำนะครับเนาะโอ้ใส่ละขวนอันหนวดพระฤาษีห้อยก้อยบอกคุณเบิ่งในห้อยก้อยหนวดพระฤาษีก็มีนะครับพี่น้องป๊าดข้อ3อ่องผูกโบแล้วพี่น้องเด้อเบิ่งบัดนี้พี่น้องที่เด็ดบักเผาไงครับแข้งขาไงเด้อพี่น้องเด้อกล้วยตัวนี้เป็นสายใดห้อยก้อยนี่
สายเพชรอุดรค่ะ
เป็นกล้วยสายเพชรอุดรนะครับเนาะตัวนี้ป๊าดตาแต้มเขาตัวขั้นซ้อนหัวหนุ่งหนูสิครับกล้วยสายเพชรอุดรหัวเป็นสนุกนะครับพี่น้องนี่นะครับหัวสีหนุ่งหนูนะครับตัวนี้ครับ ส่วนสูง145เนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าดงามเลยตัวนี้ครับพี่น้องป๊าดเข่าข้อดีแล้วพี่น้องข้อใหญ่นะครับพี่ ขวนหาบเงินหาบทองมีแล้วพี่น้องนี่ขวนหนานะครับพี่ขวนหาบเงินหาบทองครับ ขวนหลังก็มีครับพี่น้อง โอ้สุดจับประดับบอกเลยครับตัวนี้ เอาดึงไปทั้งน้อยน้อยก้อยเฮาโชว์ความงามมึงครับจะเฮาบ่นี่ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งความงามกันครับ ป๊าด นี่แหละครับนี่ละเบิ่งเนี่ยครับพี่น้องของเงียบงามครับห้อยก้อยเอามาเปิดแบ่งพี่น้องแล้วครับเนาะ ถ่ายไงครับกล้วยตัวนี้ครับ หางกันเลยขอดีแล้วพี่น้องเด้อ เบิ่งเล็บครับตัวนี้ นมซีเต่าเด้อพี่น้องนี่ครับ ถ่ายไงครับตัวนี้ ส่วนสูง145บวกน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ่งความอ่างครับพี่น้องป๊าด อ่างงี้เด้อครับตัวนี้ครับ ทอง6 เดือนเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เขาข้อดีเด้อพี่น้องเขาตกขั้นซ้อนหัวหมูกโหนกดีนะครับตาเตรียมแก้มจำเบิ่งเขาข้องี้เด้อพี่น้องข้องี้เด้อครับนี่ขวัญหนาคนหลังกับเบิ่งเล็บ เล็บหนาเด้อพี่น้องนี่ครับเล็บหนามีกำไรเด้อครับนี่ครับ เล็บหลังกับมีกำไรเด้อครับพี่น้องแต่ว่าเล็บดีเด้อครับ ข้อยนิสัยดีเชียงดีเด้อหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ได้รู้ว่าจากโตหอยก้อยนี่ครับ
ตัวที่สามค่ะ
ลูกตัวที่3ในท้องเนาะหอยก้อยเนาะรับประกันท้องเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ รับประกันท้องค่ะตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วจ้า
รับประกันท้องเด้อตัวนี้ครับพี่น้องนี่แหละครับกล้วยรับประกันท้องนะครับเด้อ รับประกันทองเนาะส่วนสูง145บวกเนาะหอยก้อยเนาะ เบิ่งความอ่างครับพี่น้องเบิ่งความใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยใหญ่ย่ามดีๆตัวนี้ครับ สุดจับประหลัดบอกเลยครับแม่นี่ครับ เอามานี่เปิดไปราคาได้เนาะหอยก้อยมานี่ครับ
ไป93,000ค่ะ
93,000 บาทแม่งพี่น้องกล้วยสูง145กล้วยทองรับประกันทองเนาะหอยก้อยเนาะเปิดไว้
จ้า รับประกันทองค่ะ
93,000 บาทนะครับเด้อนี่ครับผู้ที่สนจิตสนใจแม่ทองนะครับเด้อเป็นสายเพชรอุดรครับนี่ครับเปิดไว้ 93,000 บาทนะครับสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องนี่แหละครับกล้วยทองครับรับประกันทองตรวจ ทองเรียบร้อยนะครับเด้อนี่ครับ หอยก้อยเด็กของงามมาฝากพี่ฝากน้องครับเบื้องทางหนาชัดเจนเลยครับพี่น้องหน้าตาเขางามเลยครับเพิ่นเขาตกขั้นซ้อนเปิดกวางสวยดีนะครับพี่น้องเนาะ เอาจูงวนทางวนหอยก้อยเฮา นี่นะครับแม่แรกเลยครับเด้อแม่ทองนะครับผู้ใดกำลังหากล้วยทองนะครับเนาะอย่าได้กล้วยทองไปเลี้ยงนะครับเนาะ เกี่ยวเขาแล้วไม่นะครับแล้วนี่ครับเอาไปกินหญ้าขางคู่ขั้นแท้ครับพี่น้อง กล้วยทองรับประกันทองครับตัวนี้ครับท้องกับเจ้าเงินดีแล้วพี่น้องเด้อทองเนี่ย6 เดือนแล้วครับตัวนี้ ครับเบิ้งบางตาครับพี่น้อง เบิ้งความงามพี่น้องความใหญ่ความหนาบ่ต้องพูดถึงครับผู้ใดที่อยาก เข้ามาเบิ้งควายชมตัวควายตัวจริงก็ ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับป๊าดเบิ่งความงามในพี่น้องครับ นี่ครับสูง145เด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้ 93,000 บาทนะครับสนจิตสนใจแม่นี่ก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องเป็นกล้วยสีดำงามดีนะพี่น้องครับป๊าดเบิ่งไถ่นะพี่น้องภาพพี่น้องเบิ่งไถ่จะชัดเจนครับพี่น้องตัวนี้ ความหนาความอ่างบ่ต้องบอกถึงหรอกพี่น้องมั้งครับ หนาอ่างเงาดีนะครับเอาไปเบิ่งแม่ที่สองคนต่อครับบัดนี้ เอานี่ครับเบิ่งแม่ ที่สองนะครับนี่ครับเป็นกล้วยสาวหน่อยบ่ห้อยก้อยตัวนี้ ครับเบิ่งครับเบิ่ง กล้วยสาวหน่อยบ่ห้อยก้อยตัวนี้ เอาเป็นควายแม่นี่เป็นควายแม่สาวหน่อยเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับมันเพราะเป็นเข้ามาเลยเด้อพี่น้องก็จะแยกแม่มันนะครับนี่ครับ โอ้ควายตัวนี้แม่พี่น้องเอ้ยถ่ายไงเด้อพี่น้องมึงครับมึงถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายไงถ่ายงามครับพี่น้องป๊าดเงาหางครับพี่น้องมันเป็นบานฟ้ามือหนึ่งครับเงาหางครับพี่น้องถ่ายดีนะครับป๊าดยืนงามเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ บัดนี้อายุจักเดือนห้อยก้อยตัวนี้ครับ
6 เดือนค่ะ
อายุ6 เดือนเป็นลูกสาวพอได้ห้อยก้อย
สาวปังแปดริ้วจ้า
เอาใบไปเบิ้งนะครับลูกสาวบางแปดเลยนะครับพอได้ว่าเห็นนี่ครับ ลูกสาวปังแปดริ้วอายุ6 เดือนนะครับพี่น้องนี่ครับโอ้ เกิดจากพอท้องสุกนะครับพี่น้องแม่งามนะครับน้องนี่ครับ ลูกสาวปังแปดริ้วนี่นะครับใบเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวปังแปดริ้วนะครับส่วนสูงอยู่ลำได้ห้อยก้อยนี่ครับ
124ค่ะ
ส่วนสูง 124อายุ6
แม่นค่ะ
เดือน
แม่นจ้า
โอ้พี่น้องสุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับป๊าดมันครับเล็บหนาดีเด้อพี่น้องมึงเล็บเด้อครับพี่น้องแข้งขาใหญ่เด้อครับตัวนี้ครับมึงครับ เล็บม่นดีนะครับพี่น้องคุณครับเล็บหลังกับม่นดีนะครับพี่น้อง วันตกดีครับพี่น้อง โอ้มีที่เด็ดบ่ห้อยก้อยบอกคุณเบิ่งในห้องที่เด็ดบ่นี่ เบิ่งหน้าครับพี่น้องหน้างามเด้อพี่น้องตาเต็มบักใหญ่เลยครับพี่น้องตาเต็มแก้มจำเนาะป๊าดข้อสามอ่องเอิกหนาวเผางี้ครับพี่น้องมึงแข้งขางี้บ่พี่น้องครับครับ เป็นข้วยแม่สาวหน่อยเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวเมียเนาะครับนี่ครับ นี่ครับมึงข้วยแม่สาวหน่อยครับมึงพี่น้อง ผู้ใดกำลังอยากได้ข้วย สาวหน่อยไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับแต่สิพาไปถามห้อยก้อยเนาะส่วนสูงอยู่124บวกเนาะห้อยก้อยเนาะ เป็นลูกสาวปังแปดเร็วเอกสารครบเด้อพี่น้องนี่ครับโอ้เขาเลี่ยมข้อดีพี่น้องข้อใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงข้อเด้อพี่น้องครับข้วยสาวหน่อยอายุ6 เดือนครับพี่น้องข้อบุกใหญ่เลยครับพี่น้องสูง124บวกลบเนาะห้อยก้อยเนาะ โอ้งามงามตัวนี้ครับพี่น้อง ครับตัวกิ่งยาวนะครับเอาถอยข้างยังน้อยๆไปห้องช่วงความยาวมันเนี่ยผุนป๊าดยาวเด้อพี่น้องสีเหลืองอุ้ยหุยดีนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเบิ่งป๊าดเบิ่งครับพี่น้อง ยาวว่าพี่น้องเบิ่งเขาข้อดีว่าพี่น้องครับเนี่ย รถนาเผางี้ครับ แม่ที่สองนะครับเป็นข้วยสาวหน่อยเด้อหอยก้อยมาเปิดแบงค์มันครับ ถ่ายงี้ครับพี่น้อง ครับอันนี้เปิดไปราคาได้หอยก้อยมานี่ครับ
เปิดไว้40,000ค่ะ
เปิดไป40,000 บาทได้ซื้อดีครับหอยก้อยแหม่พี่น้องเอ้ย
จ้า
ใครอยากได้ข้วยสาวหน่อยไปพัฒนานะครับเด้อลูกสาวปังแปดริ้วครับเปิดไป40,000 บาทซื้อครับพี่น้องนี่นะครับ สนจิตสนใจ แม่ที่สองนะครับเนาะ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องเมืองตาครับพี่น้องตางามงามพี่น้องหนางามนะครับนี่ครับเอิ้นหนาเผางี้ครับหน้าตางามครับตัวนี้มันครับ โอ้แข้งขากันงี้เด้อพี่น้องกล้วยตัวนี้เกิดจากแม่ซุ้มทะเลห้อยก้อยนี่
สูง147ค่ะ
อ๋อแม่เจ้าสูง 147ลูกสิบ่ได้150กว่าที่ห้อยก้อยนี่
ค่ะ น่าจะถึงอยู่ค่ะ
แม่เพิ่นสูง147นะครับตัวนี้ครับ ของเงียบงามกับสีดอกเหล้างามเลยครับพี่น้องขนกระแตยังเหมือนล้วนเลยพี่น้องครับตัวแม่นี่ครับ เบิ่งครับเกิดจากแม่สูง147ตรงแผ่นหลังครับพี่น้องแผ่นหลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยครับตัวนี้ครับ หลังไงครับพี่น้องตัวนี้ เปิดไว้40,000 บาทจะซื้อน้องหอยก้อยเนาะ สนจิตสนใจแม่กล้วยสาวหน่อยนะครับเด้อโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องเอาขอขอบคุณ FC ในหอยก้อยที่เพิ่นอุดหนุนตลอดนะครับเนาะเอา
ค่ะขอบคุณขอบคุณในร้านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดค่ะสอตะลุทองฟาร์มค่ะ
ขอกล้วยสอตำลุงท่องฟาร์มเนาะขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อลงตัวใดก็ได้ปิดอยู่ครับนี่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ